หรือร่างกายบางทีก็เรียกว่าเป็นเรือเพราะว่าเป็นที่สัญจรไปในวัฏฏะเนี่ยนะเป็นเรือนะ เที่ยวไปในวัฏฏะใช่ไหม มันไหลไปตามกระแสแห่งวัฏฏะเพราะไอ้ร่างกายนี่แหละ มันสืบเนื่องให้ทิ้งกายอันนี้ถือเอากายอันใหม่ทิ้งกายอันใหม่ทิ้งกายอันนั้นอ่ะถือเอากายอันอื่นอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆก็เลยเรียกว่าเรือเพราะว่าเป็นที่สัญจรไปใน สังสารวัฏ กายนี้เรียกว่าเป็นรถเพราะว่ามีอิริยาบถสี่ สลับกันไปให้เหมือนรถนะ ก็ยืนบ้างผุดลุกผุดยืนผุดเดินผุดนั่งผุดนอนสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเนี่ยเลยเหมือนรถอ่ะนะอยู่นิ่งไม่ได้เรียกว่าสรีระยนต์มีจักรสี่ทวารเก้าเนี่ยมันก็หมุนไปละอิริยาบถเนี่ย มันก็เลยเรียกว่ารถเพราะเห็นรถเมื่อไหร่ก็นึกถึงกายนี้นะว่ากายนี่มันอยู่ด้วยอิริยาบถสี่นะมันไปเหมือนรถเลยเหมือนกัน กายเนี่ยเป็นเหมือนธงอะนะเพราะมันลอยเด่นนะที่เรียกว่าเหมือนธงไงนะอะไรนะ เสนอหน้าเสนอตาเนี่ยชัดเจนนะ ชอบเสนอหน้าเสนอร่างกายเนี่ยเข้าไปเสนอตัวเข้าไปนะก็คือทำตัวเด่นนะก็เลยกายเนี่ยเหมือนกับ เป็นธงนะเป็นเหมือนธง อีกอย่างหนึ่งร่างกายเนี่ยเป็นเหมือนกับจอมปลวกเนี่ยนะ จอมปลวกก็คือเป็นที่อยู่ของกิเลสเป็นอันมาก อันคำว่าเหมือนจอมปลวกเนี่ยนะ ในอรรถกถาจะอธิบายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นอรรถกถา วัมมิกสูตรหรืออรรถกถาในขันธวรวรรคหรือว่าในเนี่ยอัฏฐกวรรคเนี่ยนะคัมภีร์มหานิเทศอรรถกถาจะอธิบายเหมือนกัน ที่บอกว่าชื่อว่าจอมปลวกเพราะว่าเป็นที่อยู่ของเหล่ากิมิชาติทั้งหลาย ร่างกายนะเป็นที่อยู่ของกิมิชาติคือพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะประมาณ80ตระกูลเนี่ยที่อยู่ในร่างกายอันนี้นะ เช่นว่าตกลุ่มสัตว์ที่อาศัยผมก็อยู่ที่ผมกลุ่มสัตว์อาศัยผิวหนังก็กัดกินผิวหนังอาศัยเนื้อก็กิน เนื้อเป็นต้นนะพันกายเนี่ยเป็นที่อยู่ของกิมิชาติ นั้นคำว่ากิมิชาติก็ทั่วไปบางเจ้าก็นิยมแปลว่าหมูหนอนแต่จริงก็คือพวกสัตว์ต่างๆนั่นแหละที่กัดกินอยู่ในกายนี้ พันคำว่ากายเนี่ยเป็นจอมปลวกเหมือนในคำที่พระองค์ตรัสในวัมมิกสูตรว่าดูก่อนภิกษุ คำว่าจอมปลวกนี้เป็นชื่อของกายซึ่งประกอบด้วยมหาภูตรูปสี่ เหมือนอย่างว่าจอมปลวกภายนอกท่านเรียกว่าจอมปลวกด้วยเหตุสี่ประการไอ้จอมปลวกข้างนอกนะคือจอมปลวกก็คือที่มันสูงๆอีสานเรียกว่าโพนเนี่ย ด้วยเหตุสี่อย่างคือหนึ่งคายออกสองเป็นผู้คายสาม คายความริษยาสี่คายน้ำมันสำหรับเชื่อมออก พูดถึงว่าจอมปลวกเนี่ยนะชื่อว่าจอมปลวกเพราะคายสัตว์ต่างๆมีงูพังพรหนูตุ๊กแกเป็นต้นเนี่ยเวลามันออกมันก็ออกจาก พวกเนี้ยนะ